ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยแกะออกมานะครับ จะเจอ เยอะมากๆครับ นี่ตัวนี้ ผมก็เอาไว้ให้ดู มันกำลัง ยัดท่อรูระบายของผมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเศษ ขี้ขยะนะครับ หรือขี้ตะกันอะไรนะครับ ติดอยู่กับใบเครื่องซักผ้าของเรานะครับท่านผู้ชม เป็นกิโลเลยนะครับ โอ้โห
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้เราก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้ากันอีกเช่นเคยนะครับ บ้านท่านผู้ชมนะครับ เครื่องซักผ้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ มีเสียงดังนะครับ เนี่ยครับ มีเสียงดังผิดปกติจากด้านในนะครับ เวลาเราปั่นเครื่องซักผ้านะครับ จะมีเสียง เนี่ยนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยแกะดู จานด้านในนี้มาก่อนเลยนะครับ จะเป็นครั้งแรกของผมเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ผมจะบอกว่าผม โคตรเสียใจเลยครับ ผมทำการแกะไปแล้วนะครับ แล้ว ทำความสะอาดด้านในไปจนเยอะแล้วนะครับ แล้ว คลิปวิดีโอนะครับ เมมมันเต็มนะครับทำการบันทึกไม่ได้นะครับ ผมเลยมาต้องกลับมาถ่ายท่านผู้ชมได้ดูใหม่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมีแง่งนะครับ ให้เราทำการแงะออกมานะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับโอ้โหผมแงะออกมานะครับ จะมีขี้ดินนะครับ อุดเต็มฝาตรงนี้เลย เสียใจจริงๆครับ เอามาให้ดูไม่ได้ คลิปวิดีโอมันทำการบันทึกไม่ได้เลย ต้องถ่ายใหม่ ตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นไขควงแฉกนะครับ หัวแฉกนะครับทำการหมุนนะครับ หมุนออกทางด้านขวามือของเรานะครับ หมุนนะครับ หมุนออกเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วตอนที่เราจะถอดเอาใบออกมานะครับ ให้เราเปิดน้ำนะครับ ลงไป เดี๋ยวน้ำจะทำหน้าที่ ดัน ใบพัดตัวนี้นะครับหรือใบปั่นตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ต้องหาอะไรไปงัดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรอย นี่นะครับลอยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ เขอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ขนาดผมทำความสะอาดไปแล้วนะครับ เห็นไหม รอยผมทำความสะอาดไปเยอะแล้วนะครับซึ่งพอผมจะกดบันทึกคลิปวิดีโอเมมมันเต็มนะครับบันทึกไม่ได้ตอนแรกนะครับ สิ่งขยะปฏิกูลนะครับเต็มช่องนี้เลย นี่เห็นไหมผมทำการเอา ฟองน้ำนะครับขัดออกไปเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยแกะออกมานะครับจะเจอ เยอะมากๆครับ นี่ตัวนี้ ผมก็เอาไว้ให้ดู มันกำลัง ยัดท่อรูระบายของผมเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ มีตะปูด้วย เวลาผมทำงานก็ ลืมอาจจะลืมนะครับตะปูไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับตัวนี้ก็ มาหลุดคาอยู่ในเครื่องซักผ้าด้วยโอ้โห ความจริงเยอะมากๆครับไม่อยากจะคุยเลยว่ามันเยอะจริงๆ ทีนี้เราก็ ถอดเขาออกมานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางรองนะครับยางรองแผ่น เสียดายครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นตอนถอดออกมาตอนแรกจังเลย ทีนี้ก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดถูให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูที่ใบปั่นกันต่อนะครับ นี่เลยครับตัวนี้ก็ เป็นปัญหานะครับหรือว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้ เครื่องซักผ้าของเรานะครับเวลาใบพัดหมุนนะครับมีเสียงดังกึกกึกกักกักนะครับผมเพราะว่าใบตัวนี้มัน มีหินปูนนะครับเกาะเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันหนักมากนะครับมันไม่เหมือน ใบใหม่ๆของมันนะครับซึ่งมันมีน้ำหนักตัวเนี้ย อาจจะเป็น1 กิโลนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับความจริงหนาเยอะกว่านี้มากๆเดี๋ยว โอ้โหเยอะจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยถอดออกมาล้างนะครับรีบถอดออกมาล้างด่วนเลยนะครับ อาจจะทำให้เครื่องซักผ้านะครับของเราพังได้นะครับมอเตอร์ปั่นนะครับ มันหนักมากครับ การแกะก็ไม่ยากนะครับเท่าที่ผมแกะให้ดูเมื่อกี้เนี่ย แกะออกง่ายๆนะครับ หลังจากผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ผมยังล้างไม่หมดเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็ทำความสะอาดได้เท่านี้นะครับผมก็ผ่านมา1ชั่วโมงเต็มๆนะครับ โอ้โหกว่าจะเกลี้ยงได้ขนาดนี้นะครับต้องแซะต้องแงะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาเทดูเศษขยะนะครับที่คาอยู่ในกระมังนะครับว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นพร้อมกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็เป็นเศษ ที่ขยะนะครับหรือขี้ตะกันอะไรนะครับติดอยู่กับใบเครื่องซักผ้าของเรานะครับท่านผู้ชม เป็นกิโลเลยนะครับโอ้โห ไปครับเดี๋ยวเราทำการใส่ใบให้เรียบร้อยกันเลย ขั้นตอนการใส่ใบนะครับ ก็ดูลูกยางนะครับลูกยางจะมี2ด้านนะครับให้เรานำด้านที่มีร่องนะครับลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ใบลงไปเลย ใส่น็อตล็อกครับ ใส่ฝาครอบ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอทำแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าตัวเครื่องซักผ้านะครับ หมุนได้ดีมากนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับ มีปัญหาเครื่องซักผ้านะครับ ดังกุกกุกกักกักนะครับ ก็ลองเอาไปถอดดูนะครับ ซึ่งถอดง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ